ทำไมเราถึงไม่ควรที่จะให้เรื่องที่มันเป็นพวกข่าวลบๆหรือคำลบๆต่างๆเข้ามาในหัวของเรานะคะถ้าคุณเชื่อในเรื่องของ law of attraction นะคะมนุษย์เราค่ะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่มีชีวิตและแม่เหล็กนั้นทำงานที่เกิดขึ้นจากความคิดของเรานั่นเองค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีความคิดที่เป็นลบหรือว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีนะคะมันก็จะ attract สิ่งเหล่านั้นมาหาคุณค่ะดังนั้นค่ะนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณควรที่จะออกห่างจากเรื่องลบๆนะคะและก็ในปัจจุบันนะคะสังคมของเราก็มีข่าวลบๆมากมายที่เกิดขึ้นหรือบางครั้งเราอาจจะไปฟังคำว่าร้ายจากคนอื่นนะคะหรือว่ามีใครมาพูดว่าเราแล้วเราก็เก็บเอาไปคิดดังนั้นค่ะทุกอย่างนะคะที่เราเก็บไปคิดคุณรู้ไหมคะว่าพลังความคิดมันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความคิดที่ลบนานๆความคิดที่ไม่ดีนานๆมันก็จะ attract สิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาคุณค่ะเพราะว่าคลื่นที่คุณส่งไปมันเป็นระดับพลังงานเดียวกันและจริงๆในศาสนาพุทธนะคะก็สอนอยู่เสมอเลยค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราเป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะ เราสามารถสร้างตัวเราให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการได้นั่นก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนและมันก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันหลักสัจธรรมเดียวกันนะคะก็คือว่าความคิดของคุณนะคะมันก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดค่ะดังนั้นนะคะให้คุณนะคะระวังความคิดของคุณไว้นะคะเพราะการที่คุณคิดเนี่ยแม้แต่คุณเริ่มคิดอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบมันก็คือสิ่งที่คุณเริ่มสร้างขึ้นแล้วนั่นเองค่ะบางครั้งเราก็มักจะคิดว่าเราอยากจะคิดเหตุการณ์ที่มันแย่ที่สุดก่อนเลยถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แย่ที่สุดแล้วเราจะรับมืออย่างไรจริงๆแล้วคุณคิดอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ในข้อนี้แล้วแล้วก็ว่ามนุษย์ของเราเป็นเหมือนแม่เหล็กที่มีชีวิตดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของคุณค่ะคุณควรจะคิดแต่เรื่องดีๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มคิดเรื่องที่ไม่ดีนะคะให้คุณรีบเปลี่ยนอารมณ์ของคุณและวิธีเปลี่ยนได้เร็วที่สุดก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเพลงคลาสสิกหรือว่าการคิดเรื่องดีๆเข้ามาในสมองของคุณนั่นเองค่ะคุณเริ่มใช้ในเรื่องของคำขอบคุณนะคะขอบคุณสิ่งรอบๆตัวที่คุณมีแล้วก็เริ่มที่จะหัวเราะหรือยิ้มออกมามันจะเป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณได้รวดเร็วค่ะนั่นค่ะก็คือจะเป็นวิธีที่คุณจะออกห่างจากเรื่องลบๆถ้าคุณรู้จักอับราฮัมฮิกส์นะคะซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ดังระดับโลกนะคะแล้วคุณนุ่นนี่นะคะก็ถือว่าอับราฮัมฮิกค่ะก็เป็นครูทางด้านจิตวิญญาณหนึ่งคนของคุณนุ่นนี่เช่นกันนะคะเขานะคะก็ได้มีการพูดเอาไว้ในเรื่องของกฎ17วินาทีที่คุณนุ่นนี่เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะหมายความว่าถ้าเราสามารถคงความคิดใดนะคะไว้ได้นานถึง17วินาทีเรากำลังเริ่มสร้างสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาค่ะ